สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูวิธีการแก้นะครับ อัดหน้าจอ oppo แล้วไม่มีเสียงเกมหรือว่าไม่มีเสียงเพลงนะครับ แล้วก็มันจะเป็นการตั้งค่าเสียงนะครับ ให้เราให้ตัวเครื่องมีเสียงนะครับ เวลาเราอัดแล้วก็มีเสียงไมค์ตอนเราพูดด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเลยเราก็เปิดแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ แอปอัดหน้าจอ แอปนี้มาได้ยังไง คลิปก่อนหน้านี้มีสอนแล้วนะครับ การเราแอปอัดหน้าจอตัวนี้ออกมาใช้ มันจะเป็นแอปที่มากับตัวเครื่อง oppo นะครับ เราก็กดเข้าไป แล้วก็มันจะมีเมนูไอคอนตรงนี้เพิ่มขึ้นมา วิธีการที่เราจะได้ยินเสียงนะครับ ในตัวเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นเสียงเกม เสียงเพลง เสียงอะไรต่างๆ ก็ที่อยู่ในแอปนะครับ วิธีเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ โหมดเปิดจะอยู่ที่ข้างอ่าตรงนี้นะครับ ข้างใต้ปุ่มแดงๆตรงนี้เป็นรูปฟันเฟืองอยู่กดเข้าไป แล้วมันจะมีช้อยแยกออกมาอย่างนี้นะครับ ให้เรากดวิธีการตั้งค่าเพิ่มเติม เราก็เปิดตรงนี้นะครับ บันทึกเสียงของระบบ ตัวบันทึกเสียงของระบบตรงนี้ก็จะเป็นบันทึกเสียงทุกอย่างนะครับ ที่เป็นเสียงของระบบเกม ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันบันทึกก็ติ๊กตรงนี้ แต่มันจะไม่บันทึกเสียงไมค์นะครับ ถ้าติ๊กที่เมนูนี้ ถ้าอยากถ้าอยากให้เครื่องบันทึกเสียงเราด้วย ให้ติ๊กตัวล่างด้วยนะครับ ก็คืออัดบันทึกเสียงไมโครโคไมโครโฟนนะครับ กดตรงนี้ กดตกลงครับ ไม่ไม่ต้องมีหูฟังต่อแยกก็จะเราเวลาเราพูดไปก็จะได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัดให้ดูฮัลโหลครับ ตอนนี้เราก็กำลัง test อยู่ในโหมดอัดหน้าจออยู่นะครับ ไม่ต้องต่อไมค์แยก สมมติว่าเราจะ cast เกมเราก็สามารถ cast สดๆแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปฟังดูนะครับ ว่าตัวเครื่องมีการอัดไหมเปิดลอง
ฮัลโหลครับ ตอนนี้เราก็กำลัง test อยู่ในโหมดอัดหน้าจออยู่นะครับ
เดี๋ยวครับ เสียงก็ชัด
ไม่ต้องต่อไมค์แยก
อ่า เสียงก็ชัดใช้ได้เลยนะครับ พอๆกับไมค์แยกเลยนะเนี่ย โอเคครับสำหรับแนวทางการตั้งค่าอัดหน้าจอให้มีเสียงของ oppo ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาใช้กันดูนะครับ